กราบเรียนสวัสดีพี่เพื่อนๆชาวไทยเราทุกทุกคนทุกท่านนะผมผมขับรถมาครับตรงป้อมตำรวจครับ สถานีตำรวจลาดพร้าวนะครับผมแล้วผมขับเจอมาครับ ไอ้ตัวนี้มันถูกรถชนนะผม เดี๋ยวนี้จะมันไปปฐมพยาบาลนะผม มีเลือดออกที่ปาก นะผม อยากขอให้ฟื้นเลยครับผม ว่าเก่งลูกเก่งเก่ง ไม่รู้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวผมจะไปรักษา อ่าน่าจะ ดูว่าผ่านคลินิกไหนยี่สิบสี่ชั่วโมง คลินิกรักษาแมวยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมตอนแรกมันสลบไปเลยครับผม ตอนนี้จิตใจมันดีขึ้นแล้วครับเดี๋ยวจะไปป้อนน้ำป้อนนมแล้วก็รักษาไม่รู้ว่าภายในเป็นไงลูกนะ ฟื้นแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปรักษาครับผม ครับไม่รู้ใครอุ้ยอุ้ยลูกนะอุ้ยโอเคลูกนะน่าน่าน่าจะมีกระดูกหักครับผมแต่มีเลือดครับผม แต่เดี๋ยวจะไปรักษาครับผมไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ ยังไงถ้าไม่พอไงผมขอแจ้งเลขบัญชีนะครับ พี่ๆจะทำบุญนะผมเดี๋ยวผมจะเอาสลิปหมอให้ดู เดี๋ยวจะเอาไปรักษาที่ปปสแถวเสาวรีชัยน่าจะใกล้สุด แล้วก็ตรงไหนไวสุดนะ เอ๊ ไม่รู้ครับผมต้องหาคลินิกยี่สิบหมอยี่สิบหมอยี่สิบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวนะลูกนะ เบื้องต้นจะไปโรงพยาบาลก่อนครับ ครับผม คือมันนอนมันมันมันคือแมวถ้าไม่มีกำลังใจดีนะผมตายแต่ถ้ามีกำลังใจดีเขาก็จะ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 อยู่รอดได้ครับผม น่าเป็นแมวพิการแล้วครับด้วย ผมจะไปรักษาพยาบาลนะผมเนี่ย ผมขับมาผมเนี่ย เจอมันอยู่ตรงเนี้ย อีกอีกคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์กำลังจะจะทับมันด้วยครับผมมันนอนนิ่งคือมันทำใจผม มันมันเหมือนกับมันนอนตรงอ่ะ โอเคนะลูกนะเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะ โอเคครับผม ผมหน่อยคลิปหน้าต้องเอามันไปรักษาผมสวัสดีครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์แปดเก้าหนึ่งธนาคารทหารไทยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ครับ ผมผมหน่อยคลิปหน้าผม โอเคครับสวัสดีครับ เนี่ยผมสภาพมัน โอ้ยลูกไปเราไปด้วยกันนะ นอนนิ่งอยู่นอนแต่ทำใจจะตายคือแมวถูกชนมันยังไม่ตายหรอกแต่ที่มันจะตายเพราะรถเหยียบมันนะครับ รถจะทับมันมาเกี้ดีผมมาเห็นผมคิดว่าตายมันนอนนิ่ง คือแบบมันเลอะโอ้โหแต่ผมมา จิตใจแมวสำคัญนะผม เดี๋ยวต้องรีบเยียวยาจิตใจมันก่อนต้นใหม่คลิปหน้าผม โอเคนะลูกนะ หนูเก่งปะเดี๋ยวไปป้อนนมป้อนน้ำก่อน ต้นใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ เอาไปรักษา